สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับดวงการงานการเงินนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ ประจำปักแรกกรกฎาคมนะคะ มาดูการงานการเงินกันด้วยนะคะ ช่วงถัดไปถึงจะเป็นคนโสด คนมีแฟนนะคะ ความรักดูกันเป็นแนวทางนะคะ แม่หมอจะพูดในภาพรวมนะคะ อาจจะไม่ได้เจาะปัญหาเรื่องความรักเยอะเท่าไหร่นะคะ เราพูดในภาพรวมเพื่อที่ให้คนที่มีปัญหาหลากหลายกันนะคะ ได้นำไปปรับใช้นะคะ กับสถานการณ์จริงๆนะคะ บางทีเจาะมากคนที่ปัญหาแตกต่างกันไปก็ไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์นะคะ มาดูการงานการเงินก่อนเลยนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟ ปักแรกกรกฎาคมนะ ได้ The Lovers ค่ะ The Tower นะคะ The Empress Hangman ค่ะ เอาล่ะ ในส่วนของการงานก่อนเลยนะคะ ต้องบอกว่าการงานเนี่ยมันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟในปักแรกกรกฎาคม อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงจากภายนอกนะคะ ทำให้งานของคุณเกิดสภาวะที่หยุดชะงัก เรียกได้ว่าไปต่อได้ยากลำบากนะคะ ทำให้เกิดความเครียดความกดดันนะ อาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งงานนะ บางท่านต้องแบบว่าเอ่อออกจากงานมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็ได้ หรือบางท่านตอนเนี้ย <laughs> กำลังออกจากงานอยู่ หรือบางท่านก็กำลังเครียดอะไรประมาณเนี้ย ปักแรกกรกฎาคมนะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน บางท่านรับความรับผิดชอบใหม่ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้เกิดความเครียดความกดดันนะคะ แต่ว่ามันมีทางออกอยู่นะ มันมี The Lovers ขึ้นมา The Empress นะคะ ไพ่ทั้งสองใบบ่งบอกถึงว่าคุณไม่ได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวนะ คุณมีคนที่คอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นถ้าคุณเป็นผู้ชายชาวธาตุไฟนะ คุณต้องขอความช่วยเหลือจากไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นแฟน เป็นคนรู้จักที่เป็นผู้หญิง หรือจะเป็นญาติพี่น้องเราก็ได้นะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ คุณจะได้รับคำแนะนำที่ดี แล้วก็จะสบายใจขึ้น ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วต่อไปมันจะไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยได้ ถ้าเป็นผู้หญิงที่เป็นชาวธาตุไฟนะคะ ก็เพื่อนเรานั่นแหละ เพื่อนแฟนหรือคนรอบข้างนะคะ ในขณะเดียวกันนะ อยากจะบอกว่า เอ่อ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันอาจจะทำให้เราเครียดนะ อาจทำให้เราไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้ไหม มันเป็นโอกาสดีของคุณแล้วนะคะ โอกาสดี The Lover บ่งบอกถึงโอกาสดี โอกาสใหม่ๆ จังหวะใหม่ๆ นะ แล้วคุณถ้าคุณกล้าที่จะตัดสินใจ คุณเปิดใจ เอ่อ เรียกได้ว่าอ้าแขนรับโอกาสใหม่เนี่ยเข้ามา แล้วก็ยอมรับความกดดันความเครียดนั้น แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุด มันจะสำเร็จต่อไปในอนาคตนะคะ ต้องคิดในมุมกลับนะ ไพ่แนะนำเป็นแฮงแมนนะคะ นั่นหมายความว่าบางทีเราอาจจะเจอสภาวะที่มันค่อนข้างจะนิ่งนะ จะทำอะไรก็ดูติดติดขัดขัด แล้วก็ไม่มั่นอกไม่มั่นใจนะคะ ไม่สบายใจ เราต้องถือโอกาสว่าอาช่วงนี้นะ หาข้อมูลเพิ่มเติม นำเอาแผนการแผนงานมา แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าสะสางใหม่เลยนะคะ มาเช็คดูซิ ตรวจสอบดูซิ มีอะไรปรับเปลี่ยนได้ไหม จะทำยังไงนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่มั่นใจ เราไม่เคยทำหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้อง มันต้อง เขาเรียกว่าต้องพร้อมที่จะทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ เอ่อ มองในแง่มุมที่มันไม่ใช่มุมเดิมๆนะ ลองมองมุมใหม่ คิดนอกกรอบบ้างนะคะ ไม่ต้องกลัวสิ่งใหม่ๆนะ มันมีโอกาสประสบความสำเร็จ มันอาจจะปรับเปลี่ยนชีวิตเราแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ จาก เอ่อ ต้องแบบว่าลุยงานทำงานเยอะๆ แบบว่าเงินน้อยๆอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบว่าเปลี่ยนพลิกผันชีวิตไปเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้น เอ่อ รับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ ด้วยความกล้าแล้วก็คนรอบข้างคอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะ เราไม่ได้สู้โดยโดดเดี่ยวนะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินนะคะ ต้องบอกว่าก็มีปัญหาให้เครียดให้กดดันนะคะ ด้วยความที่มันมี The Tower ขึ้นมา เราอาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากว่าความไม่สบายใจในเรื่องเงินเงินทองทอง อาจจะมีรายจ่ายเยอะนะคะ ในช่วงปักแรกกรกฎาคม รายจ่ายซึ่งต้องบอกว่าต่อให้เราเครียดเรากดดันยังไงนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป คือตอนเนี้ยอาจจะเรา เราอาจจะเจอสภาวะที่เงินมาช้า <laughs> เงินมาช้า ไอ้ที่คิดว่าจะได้อะยังไม่มานะคะ มันต้องมีติดติดขัดขัดนู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้เราก็ต้องแบบว่าอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างก่อนนะคะ จากแฟนจากเพื่อนนะ เอ่อ แล้วก็มัน มันจะได้ดีเองอะมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ คุณไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังอย่างที่บอก ทั้ง The Empress ทั้ง The Lover ขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าการงานการเงินของคุณนะ เจอปัญหาเรา เราเครียดแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้นะ มีคนช่วย แต่ว่าเราอะ เราจะเอ่ยปากหรือเปล่านะคะ ก็เอ่ยปากหน่อย <laughs> เราก็ต้องขอความช่วยเหลือถ้ามันเดือดร้อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอครั้งถัดๆไปแล้วก็ค่อยช่วยเหลือเขาตอบแทนนะคะ เอาเป็นว่าชาวธาตุไฟนะ การงานการเงินปักแรกกรกฎาคมก็เครียดหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็จะผ่านไปได้นะคะ โอเค มาดูคนโสดความรักกันนะคะ ความรักธาตุไฟเป็นอย่างไรบ้าง สิบถ้วย The Star นะคะ น่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ค่อนข้างสบายใจเลย สบายใจจากอะไร จากเรื่องราวเก่าๆนะคะ เก้าดาบแล้วก็ Temperance นะคะสำหรับคนโสดธาตุไฟนะต้องบอกว่าช่วงปักแรกเนี่ย คุณเองคุณก็ น่าจะผ่าน เขาเรียกว่าผ่านสมรภูมิ <laughs> ความรักมานะคะผิดหวังเสียใจนะ เลิกลากันมาแล้วนะคะตอนเนี้ย ปักแรกเนี่ยอยู่ในช่วงของการพยายามทำใจนะคุณสบายใจขึ้นเยอะแล้วนะคะเริ่มนิ่งนะเริ่มแบบว่าคือคือถามว่าลืมคนเก่าหรือยังก็ยังไม่ลืมหรอกแต่ว่าก็เริ่มจะนอนหลับแล้วล่ะ <laughs> เออผ่อนคลายมากขึ้นอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะยังคงแบบว่าก็ใช้ชีวิตทำมาหากินของเราไปอยู่กับครอบครัวนะคะเลิกงานอยู่กับครอบครัวนะอยู่ในโลกส่วนตัวของเราบางทีก็มีนัดเพื่อนปาร์ตี้บ้างนะคะ ชีวิตคืองานคือเพื่อนนะแต่ทีนี้สำหรับบางคนนะชาวธาตุไฟบางคนมีการเริ่มต้นแล้วนะคะแต่เป็นการเริ่มต้นแบบแบบเพื่อนๆนั่นแหละนะคะคือบางทีอาจจะ คนในครอบครัวเรานะเพื่อนฝูงแนะนำคนโน้นคนนี้ให้รู้จักอยากจะให้เราแบบว่ามีคนมาดามหัวใจนะคะแต่คุณเองยังหรอกคุณยังไม่สนใจ คุณยังคิดว่าเออฉันฉันยังต้องอยู่ในช่วงของการแบบว่าต้องการเวลาอีกสักหน่อยในการเยียวยาหัวใจตัวเองนะฉันขอเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะยังไม่ถูกใจด้วยแหละนะคนที่เขาแนะนำให้รู้จักหรือบางทีก็ช่วงที่เราไปเที่ยวกับเพื่อนไงนะคะเอ่อนัดกับเพื่อนแล้วก็เอ่ออาจจะมีคนเหล่านั้นแหละนะในกลุ่มเพื่อนนั่นแหละนะพยายามที่จะเข้ามาปลอบใจนะคะก็ก็ยังเป็นได้แค่เพื่อนยังยังไม่ใช่สเปคนะคะดูไปเรื่อยๆก่อน โดยสรุปแล้วชาวธาตุไฟนะคะอัศวินเหรียญนะคะก็คุยคุยไปนะคุยคุยไปยังยังไม่รีบร้อนนะคะคุณเองคุณคุณไม่ยังไม่กล้าหรอกที่จะไปแบบว่ารีบพัฒนาความสัมพันธ์นะยังไม่มั่นใจแต่อย่างที่บอกว่าการแสดงออกอย่างคนที่เข้ามานะคุณก็ยังดูท่าทีเขาไม่ได้ชัดเจนนะคะคุณเองคุณก็ยังไม่ได้ชัดเจนกับตัวเองคุณคิดว่าอ่ะโอเคฉันทำมาหากินของฉันไปสร้างเนื้อสร้างตัวของฉันไปดีกว่านะคะเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตอนนี้นะคะ คนมีแฟนค่ะชาวธาตุไฟที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะ หนึ่งไม้ ห้าถ้วยค่ะ ราชินีถ้วยแล้วก็ราชินีพระจันทร์นะคะ The High Priestess ต้องบอกว่าไม่ได้มีไพ่ดาบเนาะนั่นหมายความว่าปัญหาอุปสรรคในความสัมพันธ์เรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งไม่มีนะคะชาวธาตุไฟคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีมาต่อเนื่องนะคะไม่มีเหตุผลที่จะต้องทะเลาะกันในปักแรกกรกฎาคมนะคะไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่วุ่นวายเท่าไหร่นักนะคะความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างราบรื่นดีแต่ว่ามันก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะบางทีความสัมพันธ์ของคุณต้องบอกว่ามันยังไม่นิ่งนะเออมันก็ยังแบบว่า ยังต้องการเวลาในการที่จะแบบว่าปรับ เอ่อ เขาเรียกว่าปรับตัวเข้าหากัน เรียนรู้นิสัยใจคอกัน บางทีเรื่องงานอาจจะสำคัญในช่วงนี้นะคะ ปักแรกกรกฎาคม คือบางทีอาจจะคุณหรือแฟนคุณอาจจะทำงานเยอะ แล้วก็คุยกันน้อยนะคะ เจอกันน้อย อยากเจอก็ไม่ได้เจอมัวยุ่งกับงาน บางคนแบบว่า เอ่อ มีโปรเจกต์ใหม่นะ งานใหม่ความรับผิดชอบใหม่ ซึ่งต้องทุ่มเทมากๆ แล้วก็ใส่ใจมากๆด้วย เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะมีเรื่องให้น้อยอกน้อยใจนะ ไม่ ไม่ ไม่เราก็เขาแหละ น้อยอกน้อยใจ แล้วก็ เอ่อ แต่ไม่ค่อยพูด แล้วก็เก็บไว้ในใจ แล้วทีนี้มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เหมือนกับว่า มัน มัน มันเงียบๆ มันไม่ไปไหนมาไหน มีเรื่องที่แบบไม่สบายใจอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ความอ่อนไหวหวั่นไหว แล้วก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะ อันนี้ก็ต้อง ก็ต้องฝากชาวธาตุไฟว่าบางทีเราต้อง เราต้องพยายามที่จะมั่นคงเนาะ <laughs> คือบางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจเราทั้งหมดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ บางทีจะเก็บไว้ในใจอะค่ะ พอเราเก็บไว้ในใจความน้อยอกน้อยใจ ความไม่ ไม่สบายใจ ความกังวลว่ามันจะรอดไหมเนี่ย ความสัมพันธ์นี้จะรอดไหมนะคะ รักกันอยู่นะ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามเข้าอกเข้าใจกัน แต่ว่าจริงๆแล้วมีอะไรบอก บอกแฟนก็ได้นะคะ หรือว่าบอกกันและกัน แล้วก็คุยกัน คุยกันให้มากขึ้น เปิดใจคุยกันให้มากขึ้น รู้สึกอย่างไรไม่พอใจอะไรก็ต้องบอกกันนะคะ คำแนะนำนะคะ สเตรนนะ คุณสองคนมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอหรือเรื่องของการงานนะคะ บางท่านอายุ เอ่อ พื้นเพนะ อาชีพอะไรต่างๆนานา คือ คือยังต้องปรับตัวเข้าหากันเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันยังมีความต่างเยอะ ต้องใช้ความอดทนสูงมากๆสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ หลีกเลี่ยงการใส่อารมณ์ที่มากเกินไป หลีกเลี่ยงความอ่อนไหวที่มากเกินไป ต้องพยายามเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ยังต้องใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะเพื่อประคองความสัมพันธ์นะคะ ในปักแรกกรกฎาคมนะ ทีนี้สำหรับชาวธาตุไฟที่มีปัญหามาก่อนหน้าล่ะนะคะ บอกว่ามีปัญหามาก่อน มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ จะจบไหมเนี่ยในปักแรกกรกฎาคมนะคะ ไม่จบนะคะ ไม่จบ เอ่อ แม่หมอมองว่ายังคงไม่ได้คุยกันนะคะยังไม่ได้คุย ยังไม่ได้เคลียร์ ยังไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นเลยนะคะ ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่รู้จะออกหัวออกก้อยนะคะ แล้วยิ่งสรุปเป็น The High Priestess ต้องอดทน แล้วก็รอคอยดูสถานการณ์ต่อไปก่อนนะคะ มันยังไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนทั้งเรา ไม่ชัดเจนทั้งแฟนเรานั่นแหละ คือยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะคะ เออ ก็ต้องรอกันต่อไป คำแนะนำนะคะ เก้าถ้วย โอ้โหเก้าถ้วยสามไม้สามไม้นี่ต้องรอเลยนะคะ ซึ่งต้องพิจารณาดีๆ แต่ว่าเก้าถ้วยต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีอะไรที่จะชัดเจน เก้าถ้วยบ่งบอกถึงอาจจะเป็นตัวคุณ หรือตัวแฟนคุณนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะให้คำตอบอะไรทั้งนั้น ยังไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าแฟนคุณเขายังไม่พร้อม คุณเองคุณก็ต้องรู้จักที่จะอดทนแล้วก็รอคอยคำตอบ รอคอยจนกว่าจะพร้อมนะคะ Temperance อืม จริงๆแล้ว Temperance กับ The High Priestess เนี่ย ใกล้เคียงกันในลักษณะที่ความสัมพันธ์ที่มันยังไม่นิ่งนะคะ เอ่อ อาจจะมีจังหวะดีๆนะ แต่มีข้อดีนะ อาจจะได้พูดได้คุยกันบ้างนะคะ เอ่อ แต่ว่าความชัดเจนอาจจะยัง ยังมาไม่ถึง แต่ว่าอยากจะบอก อย่าทะเลาะซ้ำนะคะ อย่าให้มีปัญหาซ้ำ ถ้าได้พูดได้คุยกันต้องพยายามประนีประนอมนะคะ สถานการณ์มันยังไม่นิ่งเรายังไม่รู้ว่าเราจะคบกันต่อไปได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ใจชื้นไม่มีไพ่ดาบนะคะ <laughs> คือไม่มีไพ่ที่บอกบอกอุปสรรคหนักๆอะค่ะ อันนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าเออเราก็ต้องอดทนอ่ะรอจนกว่าจะได้พูดได้คุยรอจนกว่าจะได้ปรับความเข้าใจ แต่ต้องบอกว่าเอ่อคิดว่าทั้งคุณทั้งแฟนคุณนะคะ ไอ้ความรู้สึกดีความรักอะมีให้กันอยู่นะคะ แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนว่าจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรนะคะ ใครบางคนยังไม่พร้อมผูกมัด ใครบางคนยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็อาจจะคิดว่าเออเข้าใจแฟนเรามากขึ้น ให้แฟนเราเข้าใจเรามากขึ้น แล้วก็ประคองความสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะ ถึงแม้ปัญหาจะยังไม่ได้รับการแก้ไขก็ตามแต่นะคะ อันนี้นำบางสิ่งบางอย่างไปประกอบการตัดสินใจของเรานะคะ กับสถานการณ์จริงๆของชาวธาตุไฟนะ แล้วก็ปักหลังกรกฎาคมค่ะนะคะ ค่อยกลับมาพบกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ